ได้เวลาขึ้นเครื่องเดินทางต่อกันแล้วค่ะ เดินทางไกลๆจากยุโรปก็ต้องเลือกที่นั่งให้มันสบายหน่อย มาดูกันว่าที่นั่งชั้นธุรกิจ Business Class ของสายการบิน Emirates สายการบินที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของโลกหลายปีซ้อน ว่าจะดีเลิศสมราคาแค่ไหน ที่นั่งใหญ่กว้างขวางและสะดวกสบายมากค่ะ หน้าจอแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ มีหนังใหม่ๆให้เลือกมากมาย จะเลือกรับข้อมูลข่าวสารเที่ยวบินนี้แบบเรียลไทม์ก็ได้ หรือจะเลือกเป็นโหมด Entertainment ดูหนังฟังเพลง ดูกีฬาถ่ายทอดสด เล่นเกมคนเดียวหรือเล่นเกมระหว่างที่นั่งได้ด้วย มีเครื่องดื่มเสิร์ฟฟรีไม่อั้นตลอดเวลา น้ำผลไม้ชากาแฟแอลกอฮอล์มีครบเลยค่ะยังสั่งค็อกเทลชงสดเพิ่มได้อีกด้วย ระหว่างนี้เราก็ดูเมนูไปก่อนเลยว่าจะกินอะไรดี มีโซนบาร์ท้ายเครื่องด้วยนะคะ มีขนมผลไม้คานาเป้แซนด์วิช แล้วก็พวก fruit bit ต่างๆ เครื่องดื่มครบครันทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นไวน์แชมเปญหรือสปิริต สายหมักสายกลั่นมีครบหมด ค็อกเทลก็มีม็อกเทลก็มา request ได้เลยค่ะอยากดื่มอะไรก็ชงกันสดๆแบบนี้ไปเลยค่ะ บริเวณนี้ก็คือเป็นอะไรที่ผ่อนคลายมาก ยิ่งเวลาเดินทางไกลแล้วต้องนั่งเครื่องนานๆ ได้เปลี่ยนอิริยาบถได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายไม่เหนื่อยไม่เครียดจนเกินไปค่ะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเลือกเดินทางแบบนี้กับสายการบินนี้ค่ะ นั่งพักนั่งชิลกันจนสบายใจแล้วก็กลับไปนอนพักผ่อนกันที่ปรับระดับเป็นเตียงได้แบบ 180 องศา แถมมีเบาะปูเตียงนุ่มๆให้อีก และนี่คุณสามีก็ดูสารคดีบอลวนไปค่ะ ในขณะที่เรานั้นหลับสบายกับหมอนและผ้าห่มนุ่มฟู ได้เวลามื้ออาหารแล้วค่ะ อาหารก็จะเสิร์ฟมาตามเมนูที่เราเลือกไป เป็นเซตครบครันหน้าตาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเครื่องดื่ม ในชั้นธุรกิจก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มระดับชั้นดี เช่นไวน์ก็ควรได้รางวัล Grand Cru หรือ Grand Vin แชมเปญที่นี่เสิร์ฟเป็น Moët Chandon ส่วนคอนยักเป็นเกรด XO ค่ะ เสิร์ฟไวน์กันแบบ fine dining เลยนะคะ ชิมก่อนว่าไม่เสียและรสชาติถูกปากเข้ากับอาหาร เติมเพิ่มได้เรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเห็นว่าเราแสดงอาการเมา เขาก็จะสามารถปฏิเสธการเสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้กับผู้โดยสารได้ค่ะ เพื่อรักษาความปลอดภัยบนเครื่องบิน อาหารก็เสิร์ฟเป็น 3 คอร์สแบบ fine dining เลยนะคะ เมื่อกี้เป็นจานเรียกน้ำย่อย อันนี้เป็น main course ค่ะ คุณสามีก็ยังคงดูสารคดีบอลวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น ช่างเพลิดเพลินมีความสุขซะจริงๆ มาถึงคอร์สสุดท้ายแล้วค่ะคาวแล้วก็ต้องตบด้วยหวาน เลือกเป็นขนมหวานผลไม้หรือชีสก็ได้ ในที่นั่งเราก็จะมีมินิบาร์ส่วนตัวให้ด้วยนะคะ มีน้ำเครื่องดื่มเล็กๆ น้อยๆทำให้ไม่ต้องเรียกพนักงานบ่อยๆ ค่ะ มาดูในห้องน้ำกันบ้าง
ใช้โลชั่นและน้ำหอมแบรนด์ high-end อย่าง Bvlgari มีหวี แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ผ้าอนามัยให้ด้วยค่ะ